วัฒนธรรมท้องถิ่นและการใช้ชีวิตริมหาดบ้านทอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาว รุดดา คูตงดือราเซะ 036 วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รุ่น 65
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว อัตวรี ปาเละ 046 วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รุ่น 65
สวัสดีครับ ผมนาย มูฮัมหมัดซาริฮี ฮามะ 030 วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รุ่น 65
สวัสดีครับ ผมนายฮาฟิกีนะ มะปีเยาะ 051 วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รุ่น 65
วันนี้พวกเราทั้ง 4 คน จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนราธิวาส และวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านทอน บ้านทอนเป็นชื่อหมู่บ้านในตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส หมู่บ้านแห่งนี้กำลังเป็นกระแสอย่างมากในอินเทอร์เน็ต เพราะที่นี่มีร้านอาหารชื่อดังและวัฒนธรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจ จะมีทั้งเรือกอและวิถีชีวิตประมงของชาวบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังของที่นี่ก็จะมี สมฟอน และร้านกระดาก๋วยเตี๋ยว ที่นี่มีอะไรน่าเที่ยวบ้างนั้น มาดูกันดีกว่าค่ะ
วิถีชีวิตบ้านทอน ทะเลบ้านทอน ตั้งอยู่ไม่ไกลจากสนามบินนราธิวาส ระยะทางห่างกัน 3 กิโลเมตร เอกลักษณ์ของที่นี่ก็จะมีชาวมาลายูที่อยู่กันมาตั้งแต่ยุคสมัยแรกๆของชาวนารา โดยอาชีพหลักๆของที่นี่ก็จะมีชาวประมง ร้านอาหาร คนส่วนมากจะเข้าใจการแปรรูปอาหารทะเล เพราะที่นี่มีอาหารทะเลสดใหม่ และนิยมมาแปรรูปไปเป็นอาหารหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลาเค็ม น้ำบูดู เรือกอ และซึ่งเป็นศิลปะของชาวบ้านในพื้นที่นี้ จะมีลวดลายสวยงามเป็นเอกลักษณ์ อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวชมบรรยากาศหาดบ้านทอนกันเยอะๆนะคะ
รีสอร์ทชายหาดบ้านทอน เป็นที่พักที่เงียบสงบและสวยงามติดริมทะเลอ่าวไทย ที่นี่มีบรรยากาศผ่อนคลาย เหมาะสำหรับการพักผ่อนและหลีกหนีความวุ่นวายจากชีวิตประจำวัน ชายหาดบ้านทอนเป็นชายหาดที่สะอาดและเงียบสงบ มีน้ำทะเลใสสะอาด หาดทรายขาวละเอียด ที่นี่นักท่องเที่ยวสามารถนอนพักผ่อนบนชายหาดหรือเล่นน้ำทะเลได้ตามอัธยาศัย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ ให้ทำ เช่น เดินเล่นริมชายหาด ชมพระอาทิตย์ตก หรือจะปั่นจักรยานเล่นบริเวณชายหาดเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวประมงที่ยังคงมีความเรียบง่ายและเป็นเอกลักษณ์ รีสอร์ทมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งที่พักแบบบังกะโลและบ้านพักริมทะเล ที่สร้างด้วยวัสดุธรรมชาติ ทำให้ผู้เข้าพักรู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารทะเลที่เสิร์ฟอาหารสดใหม่จากทะเลทุกวัน โดยเฉพาะอาหารพื้นบ้านที่ทำจากวัตถุดิบท้องถิ่นซึ่งมีรสชาติอร่อยและหาทานได้ยากในเมืองใหญ่ รีสอร์ทชายหาดบ้านทอนจึงเป็นจุดหมายที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติและสัมผัสเสน่ห์ของวิถีชีวิตท้องถิ่นของภาคใต้ของประเทศไทย
คาเฟ่ สมทันเป็นคาเฟ่ที่มีบรรยากาศผ่อนคลายและสบายตา สไตล์การตกแต่งภายในที่นี่จะเน้นโทนสีอ่อนๆ สร้างความรู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเอง ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนหรือพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ ในบรรยากาศชิลๆ สมทันขึ้นชื่อเรื่องเครื่องดื่มและขนมหวานที่หลากหลาย โดยเฉพาะกาแฟสดที่มีรสชาติเข้มข้น และเมนูซิกเนเจอร์ที่ต้องลอง เช่น Ice Summer Coffee ซึ่งเป็นกาแฟที่ผสมผสานกับไซรัปโฮมเมด เพิ่มความสดชื่นและลงตัวกับบรรยากาศคาเฟ่ในหน้าร้อน นอกจากนี้ยังมีเมนูขนมหวาน เช่น เค้กผลไม้และเบเกอรี่สดใหม่ ที่มอบความอร่อยละมุนลิ้น นอกจากเมนูอาหารและเครื่องดื่มแล้ว คาเฟ่ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ หลายจุดที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ และอยากเก็บภาพความประทับใจในคาเฟ่ที่มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาส ไม่ว่าจะเป็นการนั่งทำงานแบบชิลๆ หรือพักผ่อนในวันหยุดสมทันก็พร้อมต้อนรับทุกคนด้วยบรรยากาศที่เป็นมิตรและเครื่องดื่มที่สร้างความสดชื่น